ผู้สมัคร ส.ส.ศรีสะเกษ เขต 1 พรรคพลังประชารัฐ ปราศรัยหาเสียงประชาชนให้ความสนใจเข้าฟังการปราศรัยคึกคัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในวันนี้ที่วัดป่าบ้านโนนแดง ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายธนินท์ธร ศรีขาว ผู้สมัคร ส.ส.ศรีสะเกษ เขต 1 พรรคพลังประชารัฐ ตั้งเวทีปราศรัยหาเสียงกับประชาชนในตำบลหนองไผ่ ตำบลหญ้าปล้อง ตำบลคูซด ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ จำนวนกว่า 200 คน เข้ารับฟังการปราศรัย ซึ่งการปราศรัยได้เน้นนโยบาย ก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดทุกปัญหา พัฒนาทุกพื้นที่ ดูแลแม่ตั้งท้อง ดูแลบุตร ธิดาหลังคลอดถึง 6 ขวบ นายธนินท์ธร ศรีขาวได้กล่าวว่า หลังจากวันสมัครรับเลือกตั้ง ได้หมายเลขผู้สมัคร ซึ่งตนได้หมายเลข 8 แล้ว ตนในนามพรรคพลังประชารัฐ ก็ได้ดำเนินการติดตั้งป้ายหาเสียง ปล่อยขบวนรถแห่หาเสียงไปตามหมู่บ้านต่างๆ ทุกหมู่บ้าน ในเขตเลือกตั้ง ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี จากการวิเคราะห์ดูเสียงสนับสนุนตนดีขึ้นเรื่อยๆ ตนเชื่อมั่นว่าจะเป็นตาอยู่คว้าพุงปลาไปกินได้แน่นอน
เพราะฉะนั้นคนอื่นเขาว่าได้ก็แล้วแต่แต่เฮาเห็นมาตลอดแล้ว ผมก็บ่
ผมธนินทร์ศรีขาว ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐเบอร์ 8 เราได้ดำเนินการในเรื่องของการขึ้นป้ายแห่ป้าย จากการที่เราขึ้นป้ายและแห่รถพี่น้องประชาชนก็เฝ้าจับตาดูว่าพรรคการเมืองที่สู้กันอยู่2พรรค3พรรควันนี้พรรคพลังประชารัฐขยับแล้ว พี่น้องจึงให้การตอบรับและก็เป็นที่ชื่นชอบโดยเฉพาะนโยบายรวมทั้งผู้สมัครคือกับผม กระแสขณะนี้กำลังกระเตื้องและตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ ในการที่จะสามารถที่จะเข้าไปคว้าพุงปลาในสนามเลือกตั้งศรีสะเกษเขต 1ได้อย่างแน่นอนครับ
ณัฐรชน สิริโชติสกุล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน